สวัสดีค่ะ Bus&Home Property ค่ะวันนี้พามาชมบ้านสร้างใหม่นะคะ สวยๆพิกัดนะคะ บ้านแดงใหญ่ตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ห่างจากสนามบินเพียงแค่ 15 นาทีนะคะ ติดกับถนนสายหลักเลยของเราอยู่ในตัวหมู่บ้านไม่เปี่ยวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญบ้านในโครงการนี้ทำทั้งหมด 6 หลังแล้วทำเสร็จไปแล้ว 3 หลังนะคะ แบบบ้านสวยๆ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 180 ตารางเมตรนะคะ เนื้อที่อยู่ที่ 55-57 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปชมในตัวบ้านกัน เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดหลังที่ 2 นะคะไป อันนี้สร้างเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมด 3 สามารถจอดรถได้ 2 คันนะคะ เราปูกระเบื้องให้เรียบร้อย แล้วก็ตีฝ้าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือเหมือนที่บ้านบอกตอนแรกก็คือบ้านจั่วทรงสูงนะคะ แล้วก็ออกแบบดีไซน์สมัยใหม่ ที่สำคัญกระจกนะคะ กระจกบานใหญ่มาก แล้วก็ทำให้บ้านโล่งโปร่งสบาย อันนี้จะเป็นของโรงจอดรถนะคะ แล้วตรงด้านหน้าก็จะตีระแนงเพื่อลูกเล่นให้มันสวยงาม ตัวบ้านยกขึ้นสูงประมาณ 50 เซนนะคะ ตัวกระจกหน้าบ้านบานใหญ่มาก อยู่น่าจะอยู่ประมาณ2 เมตรกว่านะคะ ความสูงก็สูงมาก แล้วก็ตีระแนงข้างบนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวบ้านกัน พอเข้ามานะคะ ลืมบอกหน้าบ้านมีปูหญ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ เป็นที่ให้ลูกเล่นหรือเรานั่งพักผ่อนได้ด้านข้างมีพื้นที่เหลือด้วยนะคะ ส่วนตัวบ้านเราหาเอาเก้าอี้มานั่งกินกาแฟจิบกาแฟตอนเช้าเย็นๆได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องโถงนะคะ จะทำกระจกไว้ 1 จุด 2 จุด 3 จุดนะคะ ทั้งหมด 3 ช่อง ตีเป็นเขาเรียกว่ากระจกลายตารางนะคะ ค่อนข้างจะสวยดูเก๋ดี แล้วก็คล้ายๆอารมณ์มูจินิดนึง ข้างบนทำด้วยฝ้าเราทำฝ้าหลุมนะคะ ห้องโถงใหญ่จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีห้องน้ำในตัว เดี๋ยวไปชมห้องนอนใหญ่กันค่ะ ห้องนอนใหญ่มี หน้าต่างอยู่ประมาณ 1 2 3 4 นะคะ โล่งโปร่งสบายแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ เตียง 6 ฟุตสามารถเข้าได้นะคะ ห้องนี้หัน ลืมบอกบ้านหันหน้าทิศเหนือนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัว เดี๋ยวเราไปชมกัน นี่ค่ะ ห้องน้ำใช้กระจกบานใหญ่นะคะ กระเบื้องตัวนี้ก็จะเป็นกระเบื้องแกรนิโตอย่างดีนะคะ ออกแบบลายคลาสสิก แล้วก็ตัวพื้นห้องน้ำ จะเป็นต่างระดับกันนะคะ ตรงนี้จะไว้สำหรับอาบน้ำพื้นเปียก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นแห้ง ออกแบบดีไซน์ได้ค่อนข้างจะดีและที่สำคัญชอบกระจกค่ะ กระจกบานใหญ่มาก เดี๋ยวต่อไปเราไปดูห้องนอนห้องที่2นะคะ จะอยู่ด้านนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ตัวนี้ก็จะแบบออกแบบดีไซน์ห้องน้ำเหมือนห้องแรกนะคะ ก็มีพื้นแห้งพื้นเปียกแยกระดับกัน แล้วก็สุขภัณฑ์ที่ใช้ก็ถือว่าเป็นของค่อนข้างจะโอเคเลยค่ะ ก็ตัวอ่างก็ใช้ของคอสโต้นะคะ ปูกระเบื้องที่ปูฝาผนังตัวนี้เป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นะคะ ตัวนี้ห้องนอนห้องที่2เดี๋ยวไปชมกันค่ะ เพดานสูงนะคะ น่าจะประมาณเกือบ3 เมตรได้ กระเบื้องปูด้วยแกรนิโต้แล้วก็มีหน้าต่าง2บานเพื่อที่ให้ลมอากาศถ่ายเทได้นะคะ เดี๋ยวไปดูห้องที่3กันค่ะ ห้องที่3ตัวนี้ก็กว้างพอๆกันกับห้องนอนห้องใหญ่ห้องแรกเลยนะคะ เตียง6ฟุตสามารถเข้าได้สบายเลยค่ะ แล้วก็มีหน้าต่าง ประตูห้องนอนห้องกลางกับหน้าต่างจะค่อนข้างที่จะรับลมกันนะคะ ตัวนี้จะทำให้ไม่ร้อนและที่สำคัญอ่ะ มีพื้นที่เหลือด้านข้างด้วย เนี่ยค่ะ เราสามารถเปิดมาดูต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้สวยๆดูด้านข้างได้พื้นที่ข้างด้านข้างเหลือเยอะเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นโซนของห้องครัว ห้องครัวเหลือพื้นที่ไว้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ เนี่ยค่ะ top เคาน์เตอร์ขนาดค่อนข้างจะโอเคเลยใหญ่ค่ะทำให้แบบจุใจด้วย แล้วก็มีที่วางเก็บของอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็กระจก มีกระจก2บาน บานใหญ่มาก แล้วก็มีประตูด้วย บ้านหลังเนี้ย โอเคเลย เพราะว่าอากาศถ่ายเทไม่ร้อน แล้วก็ลมพัดเข้าออกได้สบายเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องครัว เราสามารถเก็บของใส่ตู้เย็นอะไรได้สบาย แล้วก็ห้องซักล้าง ส่วนซักล้างข้างหลังนะคะ เขาปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเลย เนี่ยค่ะ ตัวนี้มี ห้องซักล้างเป็นที่เป็นโซนซักล้าง ตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างนะคะ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วก็ยกสูง ระดับพื้นสูงกว่าดินนะคะ ที่เป็นปูหญ้า เดี๋ยวเราไปดูข้างบ้าน ข้างบ้านนะชอบมาก เพราะว่ามีพื้นที่เหลือเยอะ เนี่ยค่ะ ข้างบ้านพื้นที่เหลือน่าจะประมาณ 1 เมตร 2 เมตร เกือบ 3 เมตรได้เลยนะคะ เราสามารถจะปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ หรือจะต่อเติมเพิ่มสามารถทำได้เลย โครงการนี้แถมปั๊มน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แทงน้ำคะจากที่บ้านรีวิวไปตั้งแต่หน้าบ้านตัวบ้านภายในบ้าน
เป็นไงบ้าง
ห้องน้ำห้องครัว หวังว่าจะถูกใจหลาย ๆ ท่านนะคะ บ้านขอก่อนอื่นบ้านพิกัดนะคะ บ้านแดงใหญ่นะคะ ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เดินทางแค่ 15 นาทีก็ถึงสนามบินนะคะ 18 นาทีถึงมหาลัยขอนแก่น เดินทางสะดวกมาก เพราะว่าตัวนี้มันติดถนนไฮเวย์เลยค่ะ ตัว ห้องนอนนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงนะคะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อย เรียกได้ว่าบ้านโครงการนี้ หิ้วกระเป๋าเข้ามาก็อยู่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องต่อเติมอะไรเพิ่มค่ะ ราคาอยู่ที่ 2 ล้านกว่าบาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็นัดเข้ามาชมได้นะคะที่บัสนะคะ เบอร์ 0933298768 ขอบอกเลยว่าของแถมเพียบ มีแอร์ให้ด้วย มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟที่สำคัญนะคะ ฟรีค่าโอนให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ